นี่ไซส์นี้ปะวะ อินซีอินซี เออปลาหมึกธรรมดาอินทรีแพงเพราะมันขายสองห้า ปลาหมึก ปลาหมึก ยี่สิบบาท ร้อยเจ็ดร้อยแปด
วันนั้นตัวเดียวร้อยหกสิบห้าโลคนถ่ายรูปมาเต็มเลยเดี๋ยวตัว เอาฮะเอาเอาดูเอาดูพันนี้หน่อยนะฮะนี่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 กุ้งทั่วไปนะครับกุ้งทั่วไป
เอาไอ้เก๋าเต้ยเหรอ สองร้อย
จะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ปรับขึ้นไปมากนะฮะณเวลานี้คือสถานการณ์สำหรับตลาดบริโภคเนี่ยยังยังไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ
เอ่อพวกราคาปลาค่ะก็มีปรับขึ้นค่ะปลาเก๋าปลากระพงปลาเก๋าเต้ยพวกเนี้ยค่ะ
สาเหตุที่ปรับขึ้นเพราะ
ก็น่าจะเป็นจากแบบว่า ใช่ค่ะเอ่อเรือออกน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงว่าจะจะไม่มีอาหารทะเลทานนะครับแต่ราคาก็อาจจะปรับสูงขึ้นเล็กน้อยตามตามสภาวะการนะครับซึ่งซึ่งในส่วนนี้กรมค้าภายในก็จะควบคุมกำกับดูแลให้ให้เป็นราคาที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าจะพยายามช่วยเชื่อมโยงตลาดสัตว์น้ำจืดเข้ามาเพื่อทดแทนพี่น้องประชาชนผู้บริโภคก็อาจจะพิจารณา เลือกนะฮะในการที่จะบริโภคสัตว์น้ำจืดด้วยนะครับ